เริ่มต้นแต่ก็ผู้ชายคนนั้นมาใช่ไหม
มีผู้ชายมาเหรอ
มาสิ
ผู้ชายคนนั้นเป็นใครอะคะ
เขาเคยเป็นแฟนกับลูกสาว
แล้วเขามา
แค่เคยนะ
หาเหรอมาที่บ้านนี่เหรอ
มาที่บ้าน
ครับ
มาที่บ้านแล้วเขาก็ คงจะเข้าข้างในไม่ได้เขาเข้าไปทีนึงแล้ว
อืม
ยายก็ล็อกประตู
ไม่ให้เขาเข้าอะเหรอ
ใช่
ครับ
ยายก็ไม่ให้เขาเข้า แล้วคุณแม่เขาก็เข้าห้องน้ำคุณยายเขาก็ไขกุญแจเข้าไปได้ใช่ไหม
อืม
คราวนี้ ไฟก็ไหม้ จะสงสัยไหม เขาเคยนอนห้องเนี้ยห้องที่เขาเผาเนี่ยเขาเคยนอน
อืม
เขามาอยู่นานหลายปีเหมือนกัน
เขาเข้ามาข้างในเหรอครับ ป้าครับคุณป้าครับขออนุญาต
พอเขามาพอเขาไปเขาก็ไฟไหม้อ่ะ
ไม่เขาเข้าข้างในเหรอครับ
ยายไม่ให้เข้าบ้าน
ป้าครับ ไม่ให้เข้าบ้านครับแล้วยังไงต่อครับยาย
ก็เขานั่งอยู่ที่โต๊ะไงพอคุณยายออกมาหน้าบ้านใช่ไหมคุณแอร์เนี่ยคุณฝรั่งใช่ไหมเขาบอกเขาไปแล้ว
ครับ อืม ครับ
เขาไปแล้วคุณยายก็ออกมาดูบ้าน
อืม
ออกมาดูบ้านเล็ก
บ้านเล็ก
ไปจริงหรือเปล่าหรือเขานอนอยู่ข้างใน
อืม
บ้านที่ไหม้ก่อนเนี่ย
ครับ
ทีนี้ไฟมันก็ลุกแล้วควันมันตลบไฟมันตลบอบอวนเลยควัน
ไฟลุกแล้วใช่ไหม หลังจากเขาไปอะเหรอครับ
ใช่ แล้วไม่สงสัยว่าใครสงสัยใคร
อืม อืมแล้วชื่ออะไรครับคนที่มาหา
คุณรู้จักแต่ชื่อเอก
ชื่อเอกเป็นอดีตแฟนของลูกยายอะเหรอครับ
ฮัลโหลถึงแล้ว
แม่เข้าใจป่ะตัวขี่มาเนี่ย มันอยู่ข้างทาง มันแต่งตัวหล่อเลย
ไม่ได้เข้าเรียน อะไรไหมนะ
รู้
รู้ชื่ออยู่เนาะ
รู้ชื่อไหนชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร
พื้นที่เราไหม
แม่
เขาเคยมาอยู่นี่เขาเคย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เขานอนอยู่ตรงนั้น ควันมันเต็มเลยนะเขาเปิดประตูยายก็เอาน้ำฉีดไป
ก็มาผมก็แจ้ง
เขาบอกว่าไฟไหม้
ใช่ครับ